แล้วคุณมาถ่ายทำไม
ทำไมอ่ะทำไมพี่พี่
สิทธิ์อะไรมาถ่าย
พฤติกรรมของพี่ที่ทำอย่างนี้ใช่ไหมที่ผมประชาชน
แล้วผมทำอะไรคุณนะ
เออครั้งแล้ว
ที่มีงานอยู่กีดขวางการจราจรไป
ผมให้คุณจับรถผิดกฎหมายเอาจับสิครับ
เนี่ย อ่ะ ไปจับ มามาไปมา ถ่ายมา
ไม่ต้องกลัวมีกล้องอยู่แล้ว
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาติดตามเรื่องกรณีวินรถสองแถวนะครับวิ่งระหว่างมีนบุรีกับแฟชั่นไอแลนด์นะครับวันก่อนที่มีภาพปรากฏ เพราะว่ากรรมการบริษัทปู่อินทรานสปอร์ตจำกัดนะครับคุณอัครพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ เอาคลิปที่ว่านั้นเนี่ยนะฮะ กับตำรวจจราจรเอาไปร้องเรียน แล้วก็ได้มีการเผยแพร่ออกมา มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเนี่ยนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณอัครพัฒน์ที่ว่านี้เนี่ยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ก่อนจะนั่งคุยกันเนี่ยนะฮะคุณเป็นคนถ่ายเองคลิปนั้น
ครับ ถ่ายเองครับ
นะฮะ ภาพแสดงให้เห็นว่าคุณไม่พอใจเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคนนี้ ในทำนองว่าทำไมมาจับแต่เฉพาะสองแถววินของคุณ
ครับ
ไม่ไปจับสองแถววินอีกวินหนึ่ง
ครับ
ซึ่งคุณระบุว่าของคุณเนี่ยถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ของคุณป้ายเหลือง
ถูกต้องครับป้ายเหลืองครับ
อีกฝั่งหนึ่งอันนี้คุณยืนยันข้อมูลนะฮะ
เป็นรถป้ายดำครับ
อีกคู่กรณีหนึ่งคือป้ายดำกำลังบอกว่าที่มาเนี่ย
ครับ
เดิมสองวินนี้เนี่ยก็วิ่งในเส้นทางนี้เหมือนกัน
ก็เหมือนกันครับ
แล้วเมื่อปีห้าสองเนี่ย ฝั่งของบริษัทคุณเนี่ยไปจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก
ถูกต้องครับพี่
แล้วได้สัมปทานถูกต้อง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นป้ายเหลือง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นที่คุณไม่พอใจวันนั้นเนี่ยก็คือว่า จราจรมาจับคุณ
ใช่ครับคือณวันนั้นเนี่ยที่ผมไม่พอใจเพราะว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครับ
ไม่จับ
ไม่จับป้ายดำ
ป้ายดำ คือจับป้ายเหลืองไม่จับป้ายดำ
ครับ ครับ
ไปดูคลิปตรงนี้ย่อๆนะฮะแล้วนั่งดูอยู่พร้อมๆกันแล้วถ้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะได้คุยกันเนี่ยนะฮะไปดูกันครับ
ครับ ครับ พี่ครับ รถป้ายดำนี่พี่มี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 นโยบายดำเนินการไงบ้างครับ
จับหมด
จับไหมครับ
จับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่สมชายครับ
มีอะไรอ่ะคุณเป็นไรครับ
เอ่อ ทำไมอ่ะทำไมทำไมอ่ะผมมีใบอนุญาตทำไมอ่ะทำไมไม่จับรถป้ายดำบ้างอะพี่คำสั่งใครปะครับ
เป็นอะไร อะไร
มีคำสั่งใครครับพี่
อะไรอะไรมีอะไรคุณเป็นใครครับเป็นใคร
คำสั่งใครคำสั่งใคร ผมเจ้าของสัมปทานหนึ่งสามหนึ่งสี่ครับ
แล้วก็ยังไงครับมีปัญหาอะไร
ผมสงสัยว่าทำไมรถป้ายดำไม่จับครับ
จับดำเนินการทุกคันนะครับ
จับยังไงครับเนี่ยผมชี้ให้จับเนี่ยพี่จับป้ายดำหน่อยครับ สะดวกไหมครับพี่ สะดวกไหมครับสะดวกจับป้ายดำไหมครับเนี่ยป้ายดำวิ่งผ่านไปเนี่ยพี่เห็นปะ พี่มองเห็นไหมครับ
เขา เขาไม่กีดขวางการจราจร นะ
จิตจับจับได้ไหมครับ เอ้ารถประจำทางไม่เข้าป้ายรถเมล์เข้าไหนแล้วครับ รถป้ายดำผิดกฎหมายเนี่ยจับไหมครับ
ไปชี้จับปะ
อ้าวเชิญครับ เอาเลย
เอ้ยคุณมาถ่ายทำไม
ทำไมอ่ะทำไมพี่นี่
มีสิทธิ์อะไรมาถ่าย
พฤติกรรมของพี่ที่ทำอย่างนี้ใช่ไหมที่ผมประชาชน
ยังไง แล้วผมทำอะไรคุณนะ
เออที่พี่ตบกล้องผมสองครั้งแล้วนะครับแล้ว
ฮะ ทำงานอยู่กีดขวางการจราจรไป
ตรงไหนครับ
ฮะผมไล่รถอยู่เห็นไหมเนี่ย
ผมให้คุณจับรถผิดกฎหมาย
ฮะ
คุณกล้าจับไหม
ทำไมไม่กล้า
เอาจับสิครับ
ไปจับ
ผมเดินไปจับ คันนี้ไม่ใช่ครับเนี่ยขาวแดงจอดได้ไหม
คนนี้ไงก็ยังจับอยู่นี่ไง
อ่าประกอบการนะครับผมขอประกอบการ
ได้เดี๋ยวให้ไปถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายรถคุณอ่ะ
นี่ครับ ผมไม่สนนี่ครับ
ถ่ายรถคุณนู่นไป
ตรงนู้นมีกล้องอยู่แล้วครับ
มาถ่ายไป
ไม่ต้องกลัวมีกล้องอยู่แล้วอันนี้จอดตั้งคิวได้ไหม
ใครใครใครรถใครให้จอดเนี่ย
ผมต้องการให้จับประกอบการนะครับ
คุณเป็นใครอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ออกใบสั่งครับ
คุณมาสั่งใคร
เจ้าของสัมปทานครับ
ใคร
เขาวิ่งทับเส้นทางผมตั้งแต่ลบพละลงไปครับ
ใคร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 
ว่าไงครับ
เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยมาสั่งผมเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้สั่งครับ
ผมจับเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่จับ
จับคุณแล้วเขียนใบสั่งออกไปสิครับ
ฮะ ก็เขียนนี่ไง ทำไมเหรอ
โอ้โห
ฮะ
นักเลงจริงๆเลยพี่ นักเลงจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ประชาชนนะพี่ ทำตามกฎหมาย
ก็คุณเป็นใครมาบังคับผมอ่ะคุณไม่ได้บังคับ
นะครับ ผมไม่ได้บังคับคุณนะครับ
ผม ฮะผมก็จับไม่ใช่ไม่จับ
เอาเนี่ยนะครับป้ายดำตั้งคิวครับ
ผมทำอะไรผิดอ่ะ ฮะ
อ่านี่ฮะเป็นภาพ
ผมรอลงพักนะครับ
นะฮะ
ครับ
ไปกดดันตำรวจเกินไปไหม
วันนั้นคือมันเป็นอะไรที่มัน สุดทนนิดนึงพี่
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือจับแต่รถผมอย่างเดียวเลยสี่คันติด
อืม
ที่ผมทนไม่ไหวผมก็เลยลงไป
วันเดียวกันหรือเปล่า
วันเดียวกันครับ
แล้วหลักฐาน
นี่ครับพวกใบเสร็จรับเงินใบเสร็จจ่ายตังค์พวกนี้ครับ
หมายถึงว่าคุณหมดความอดทนคุณก็ลงไปถ่ายเอง
ก็ลงไปผมยืนดูอยู่สะพานลอยนานแล้วพี่
อ๋ออยู่บนสะพานลอยก่อน
ใช่
แล้วถ่ายยังไงอ๋อนี่ใช่ไหมฮะภาพนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเนี่ยมันเดินถ่ายอยู่ข้างบน
อันนี้คุณถ่ายบนสะพานลอย
ครับ
ก่อนที่จะลงมาถ่ายเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องครับ
เนี่ยฮะ
นี่จับเลยอันนี้พี่ดูนะ
แล้วยังไงฮะ อันนี้คือรถของ
รถของผมบริษัทผมครับ
บริษัทคุณนะฮะปู่อินทรานสปอร์ตเนี่ยนะฮะโดนจับ
ครับ ครับรถโล่งของผมครับผม
อ้าวแต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาจับข้อหากีดขวางการจราจร
ก็ก็เขาไปจับตรงนั้นมันกีดขวางสิครับ
อ้าว
<laughs> ก็ถูกไหมครับคือรถผมอยู่ในช่องรถเมล์อ่ะผมก็ออกมาตามปกติเขามาจับผมกีดขวาง
ฮะ อ่า คุณยืนยันว่ารถป้ายเหลืองเนี่ยเพราะฉะนั้นสัมปทานถูกต้องมีสิทธิ์จอดในรถช่องช่องรถประจำทางคือจอดรับส่งคนนะ
แล้ว ครับ ครับผม
ไม่ใช่จอดแช่
ใช่ฮะ
คุณยืนยันไม่ได้จอดแช่ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้จอดแช่ครับป้ายดำอยู่นั้นผมมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็น
คือซ้ายมือที่เด็กนักเรียนยืนเมื่อสักครู่เนี่ยนี่คือป้ายดำ
ได้ฮะแต่
ของคู่ของคนอื่น
ครับรถกลุ่มหน้าที่อยู่จอดตรงหน้านะคือรถป้ายดำหมดเลย
อ๋อแถวข้างหน้าตำรวจนะฮะภาพที่เห็นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภาพด้านโน้นเนี่ยคือรถป้ายดำ
ใช่ครับ
ซึ่งวิ่งวิ่งทับเส้นทางคุณ
ใช่ครับ
อ่าป้ายดำแปลว่าไม่ได้ไปขอกับกรมการขนส่ง
ครับไม่ได้จดทะเบียน
คุณก็เลยสงสัยว่าทำไมคาตายอย่างนั้นทำไมไม่จับ
ทำไมไม่จับ
แล้วมาจับแต่ของคุณ
ครับก็เนี่ยครับ
ที่เป็นป้ายเหลือง
ใช่ครับเนี่ยคันที่สองครับ
นี่ตำรวจอีกคนหนึ่งมาฮะ
ถูกต้องครับหกสองสี่ครับ
เขาบอกได้ไหมว่าอันโน้นไม่กีดขวางแต่อันของคุณเนี่ยมากีดขวาง
ผมก็
คือผมให้ความเป็นธรรมผมเป็นคนกลางนะ
ครับ
อ่า
ผมกีดขวางถ้าผมกีดขวางงั้นผมก็ยกไปแล้วรถตู้กีดขวางไหมครับ
อ่า
รถเมล์กีดขวางไหมครับที่เข้าไปรถเมล์
อ่า
เนี่ยแล้วอาแปะคนเนี้ยเขาแก่จะจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะเขาต้องส่งรถเดือนละหมื่นสองเนี่ยครับ
อ่า อ่า
เนี่ยใบสั่งวันละห้าร้อยนั่นนี่ในคลิปเนี่ยเขาถามนะฮะว่าทำไมแล้วรถผมไปจอดตรงไหนเกะกะใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ไม่สนใจก็เขียนอย่างเดียว
ตรงนี้เป็นโซนป้ายรถเมล์
ครับ
ถูกไหมฮะมีรถตู้เข้ามีรถเมล์เข้าแล้วรถสองแถวซึ่งคุณยืนยันว่านี่ถ้าเกิดตำรวจเขามีข้อหาว่าคุณไปทำอะไรอื่นผมไม่รู้นะ
ครับ
อันนี้ป้ายเหลืองของคุณเห็นป้ายเหลืองข้างล่างเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นคุณยืนยันว่าของคุณถูกต้องแล้วถูกหาเรื่อง
ถูกต้องครับ
แต่อีกด้านหนึ่งข้างหน้าเนี่ย ป้ายดำวิ่งเทซับเส้นทางกับคุณ
ใช่ครับ
แล้วก็เขาผิดตรงนั้นไหมจอดกีดขวางไหม
ก็ ก็ผมก็อยากจะถามก็ไปทางสังคมเลยไม่ต้องถามพี่ก็ได้ครับว่ารถจอดซ้อนคันอย่างนั้นกีดขวางไหมล่ะครับ
อืม อ่ะ หมายถึงภาพไกลๆด้านหน้าเนี่ยนะ
ครับไกลๆด้านหน้านะครับ
อ่า
นี่คือคันที่สามนะครับนี่คือคันที่สาม
อันนี้โดนจับคันที่สามป้ายเหลืองเหมือนกัน
ครับ ระยะเวลาไล่เลียดกัน
ฮะ
ครับผมเนี่ย
อ้าวดูดูภาพด้านโน้น
แล้วดูด้านหน้าเลยไปนะรถป้ายดำตั้งคิวปล่อยออกไปปกติเห็นไหมฮะอันนั้นอันนั้นคือไม่เกะกะใช่ไหมเขาก็จอดซ้ายผมก็จอดซ้าย
อ่า ไอ้ตรงที่คุณเดินไปชี้เมื่อสักครู่ว่าขาวแดงหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
คือมีเส้นขาวแดง
มีเส้นขาวแดง
ซึ่งแปลว่าห้ามจอดเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่จับ
ครับทำไมตั้งคิวได้ยังไง
คุณก็เดินไปชี้เขาบอกพาไปจับ
ครับ
แล้วตกลงได้จับไหมวันนั้น
ก็ไม่เห็นได้จับนี่ครับคือด้วยอารมณ์ที่เราลงมาเนี่ยเราก็ตั้งความหวังกับตำรวจว่าคือเห็นกล้องผมน่าก็น่าจะเบาลงบ้างใช่ไหมครับหรือพี่จะปฏิบัติหน้าที่บ้าง
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับแต่พี่กลับไม่ทำเลย
จับยังไงครับเนี่ยผมชี้ให้จับนี่พี่จับ
อ่า
พี่มาถึงพี่
ป้ายดำไหนครับ
ผมถามพี่ดีๆพี่ครับมีนโยบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องป้าย
สะดวก
อ่า
ดำ
ไหมครับพี่
ฮะ
ใช่ไหมแล้วก็ถามพี่ว่าพี่ชื่ออะไรครับก็กะว่าโอเคเดี๋ยวจะเอาภาพนี้ส่งให้กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
สะดวกไหมครับ สะดวกจับป้ายดำครับเนี่ย
อ่า
ที่เขาน่าจะใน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 กรมตำรวจเขาน่าจะทราบ
ป้ายดำวิ่งผ่านไปเนี่ยพี่เห็นปะ
อ่า
พี่มองเห็นไหมครับ
บ้าง
อืม
นะว่าว่ามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยกับนายตำรวจคนนี้
ฮะ
แต่สิ่งที่ได้ตอบมาคือก็ตบกล้องผมเลย
อ่า
นะครับ
แล้วเขาคุยวิทยุยังไงเนี่ยคุณเล่าได้ไหม
วิทยุเนี่ยสังเกตผมก็มาสังเกตทีหลังก็คือในวิทยุที่เขากดตลอดเวลาเนี่ยเขาเขาเขาวอไปสอบถาม
รถประจำทางไม่เข้าป้ายรถเมล์เข้าไปไหนแล้วครับ
อืม
ตลอดในป้อมว่าเอ๊ะจับป้ายดำจับได้ไหมใช่ไหม
รถป้ายดำผิดกฎหมายเนี่ยจับไหมครับ
อืม
ฮะเขาต้องสอบถามตลอดว่าทำไมเรื่องแค่นี้ท่านต้องถามด้วยว่าจับได้ไหมหรือว่าเขามาบอกให้จับป้ายดำ
อ้าวเชิญครับ
อ่าอ่าแล้วคุณรู้สึกว่า
พี่ตบกล้องสองครั้งแล้วงานอยู่
มันไม่ยุติธรรมกับผมอะครับ
ตรงไหนครับ
ถูกไหมครับคือ
ผมให้คุณจับรถผิดกฎหมาย
จับจับผม จับผมเอ่อถ้าจับเขาจับจับคุณด้วยเพราะผมผิดเนี่ย
คุณกล้าจับไหมทำไมไม่กล้าเอาจับสิครับ
เออ
มันผมก็เลยแบบพยายามตามไปงั้นงั้นพี่ไปจับเลยก็จับให้หมดแล้วกัน
เดินไปจับ
เออ
แต่เขาก็ไม่จับไงครับเนี่ยเขาได้จะไล่ไปโรงพักไปโรงพัก
เออ
ตอนคือคือเอิญมันมีคลิปหนึ่งคือมันเป็นตอนประมาณ
คันนี้ไม่ใช่ครับ เนี่ยขาวแดงจอดได้ไหม
หลังจากนี้ไปคือผมตามไปโรงพัก
นี่ไงก็ยังจับอยู่อ่าประกอบการนะครับ
ครับ
ไปก็ตามไปติดๆเนี่ยแต่รถในโรงพักสนบางชันเนี่ยไม่มีรถป้ายดำพวกนี้ไปเลย
ขอประกอบการ
อืม
ประกอบการนะครับ
ที่ผมโกรธมากคือตรงนี้ด้วยครับ
คันนี้ด้วยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณกำลังกล่าวหาว่า
ครับ
คันนี้ด้วยครับ
ตำรวจจราจรที่บางชัน
กลั่นแกล้งผมอ่ะคือเลือกปฏิบัติอะครับ
อืม และอันนี้แหละที่คุณไปร้องเรียนกับ บชน
ครับ
คือตำรวจนครบาล
ครับ
แล้วคุณสงสัยว่ามีผลประโยชน์หรือเปล่าพูดกันตรงๆอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
เอาเป็นว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยรู้ละ
ครับ
แล้วบทสรุปคือยังไง
โดนใบสั่งครับ
อ่าหมายถึงวินของคุณเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ที่ป้ายเหลืองเนี่ยนะ
ครับ
ข้อหาส่วนใหญ่เป็นยังไงเนี่ย
ก็ทั่วไปครับ คืออันไหนก็ตามที่เขียนว่าเราผิดเนี่ยเราเรารู้ว่าเราผิด เรายินดีที่ที่จะปฏิบัตินะครับ
อ่า ฮะ
เรารู้เรารับเรารับผิด
เออ
แต่ณวันนี้ ที่เราร้องเรียนคุณเนี่ยเพราะคุณเนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่คุณจับผมทำไมไม่จับป้ายดำล่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ ผมก็ไปชี้เห็นเนี่ยว่าทำไมคุณไม่จับอ่ะ
ฮะ ครับ
ผมแสดงตัวถูกไหมครับขอจับประกอบการได้ไหมครับพี่ช่วยดำเนินการดีดำเนินการหน่อยยังไงถ้าถ้าพี่ไม่อยากจับประกอบการออกใบสั่งไปปรับก็ยังดี
อ่า ฮะ อืม
ใช่ไหมครับแต่ผมไปรอลงพงลงพักมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจเขาบอกได้ไหมว่าไอ้ป้ายดำป้ายเหลืองเนี่ยเขาไม่รู้
ครับ
ไอ้เรื่องอ่าวิ่งทับเส้นทางอะไรกันยังไงเนี่ยต้องไปร้องกับกรมการขนส่งทางบกหรือขสมก
ครับ ครับ
แต่เขาทำหน้าที่ตรงจุดเกิดเหตุว่า มันมีใครทำผิดเขาก็จับโดยไม่เลือกปฏิบัติเป็นไม่ได้ไหม
ครับ มันมันมันเป็นความผิดที่ซึ่งหน้าที่ตำรวจพรบจราจรรู้อยู่แล้วแต่ผมก็ไม่อยากเพิ่มภาระให้ตำรวจจราจรเพราะณวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มามาบอกว่าเฮ้ยปิดกั้นว่าคุณไม่ต้องวิ่งนะผมวิ่งคนเดียวไม่ใช่
อ่า เออ
ผมก็ให้ทุกคนเข้าร่วมถ้าพี่อยากร่วมพี่มาทำให้ถูกกฎนะเมื่อก่อนผมก็เป็นรถที่ไม่ดีเหมือนพวกคุณ
ฮะ ฮะ
ผมก็เอารถเก่าไปขายกันแล้วก็รวมกันมาซื้อรถใหม่เพื่อจะบริการประชาชน
อันนี้หมายถึงวินของคุณที่ไปจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
คือปู่อินทรานสปอร์ตเนี่ย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เมื่อก่อนก็วิ่งอย่างนี้เหมือนกัน
ถูกครับ
คือเป็นสองแถวป้ายดำ
วิ่งเสร็จยังถูกตีเลยครับเนี่ย
อ่าใครตีฮะ
ก็กลุ่มรถกลุ่มนี้ครับ
อ่า
นี่ครับภาพ
เอานี่มันไปถึงอ่าเดอะมอลล์เลยเนี่ย
ก็เมื่อก่อนผมก็รถผิดไงฮะ
เออ
ก็วิ่งถึงเหมือนกันนะครับผมพูดตรงๆนะวันนี้ถามว่าผมก็เคยเป็นคนผิดไงครับ
เออ
ถูกไหมครับแต่ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูก
อ่ะ
ผมเสริมมีสรยุทธ์นิดนึงครับคือรถผมเนี่ยเส้นทางผมจะสุดที่โรงพยาบาลนพรัตน์
ฮะ
นะครับแต่กระแสจราจรของผมเนี่ยผมจำเป็นต้องกลับรถ
เออ
ต้องมากลับรถหน้าแฟชั่นเพราะเนื่องจากว่าอะไรผมมีจุดพักรถ
ฮะ
เพราะ ผมต้องพักรถตรงนี้
ฮะ
ถูกไหมครับพอผมเลยมานี่ป้ายสุดท้ายของผมผมต้องมาพักรถที่นี่
ฮะ ฮะ
พอพักรถเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเป็นต้องมากลับรถตรงนี้เพราะมันเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวไปกลับ
อืม
ถ้าผมไม่กลับตรงนี้ผมจะเลี้ยวขวาได้ยังไง
อ่าแล้ว
ถูกไหมครับ
ฮะ
ผมก็เลยต้องกลับ
ฮะ
การที่เขาชี้แจงบอกว่าผมกลับมาผมวิ่งเกินเส้นทางจับผมถ้าพี่บอกว่าผมผิดนะครับว่าผมเกินเส้นทางแต่ใบสั่งเนี่ย
อืม ฮะ
พี่ไม่เคยออกเลยว่ารถผมเนี่ยวิ่งเกินเส้นทาง
อันนี้ใครบอกว่าวิ่งคุณคุณวิ่งเกินเส้นทาง
ก็ตามตามข่าวที่สัมภาษณ์
เออ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ก็คือทางตำรวจสนบางชันชี้แจงมา
เออ
แล้วตลอดเวลาที่ผมร้องเรียนเนี่ยเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของนายตำรวจสารวัตรประการคนนี้นะครับ
อืม
ผมเรียนตรงๆเลยว่าผมยื่นหนังสือร้องเรียนไปเนี่ยมีการติดต่อจากท่านผู้กำกับมา
ฮะพุ่งกับที่บางชัน
ให้ผมดึงเรื่องให้ผมดึงเรื่องออกไปแล้วเดี๋ยวถ้าคุณจะไปฟ้องร้องคุณก็ไปใช้สิทธิ์กันเอา
อืม
ถูกไหมครับแต่ผมก็ไม่ดึง
ฮะ เออ
ถูกไหมครับพยายามไกล่เกลี่ยมาตลอดจนจนรถกลุ่มนี้แสดงตัวว่าเขาจ่ายตังค์สองหมื่นให้มินบุรี
ฮะ เอา
ใช่ไหมครับ
คุณไปกล่าวหากันได้ไงฮะ
ผมไม่ได้กล่าวหาก็นี่ครับตามคำให้การเขาเขาบอกมาเลยว่ากลุ่มนายพระเดชนี่นำรถวิ่งจากนี่ไปนี่จ่ายเงินสองหมื่นบาท
อ่า อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมยังงง
ครับ
เส้นนี้เนี่ย
ครับ
มีกลุ่มคุณ
ครับ
ผมเรียกปู่อินนะฮะ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเรียกกลุ่มเผด็จก็แล้วกันชื่อจริงไม่ต้องไปพูดถึงเขา
ครับผม ครับขอโทษทีครับ
เดิมวิ่งมาด้วยกันป้ายดำ
ใช่ครับ
ตอนหลังคุณไปจดทะเบียนถูกต้องแล้วคุณก็บอกอ้าวทางโน้นจะมาร่วมกันก็ได้
ครับ ครับ
ก็ไปทำไซต์ถูกต้องดูแลรถให้ดีแล้วเข้ามาอยู่ในกลุ่มคุณถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วจะได้วิ่งป้ายเหลืองเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่กลุ่มนั้นเขาก็ไม่ได้เข้ามา
ไม่ได้เข้ามา
แล้วก็วิ่งต่อไป
เขาก็วิ่งต่อไป
โดยที่มันทับเส้นทางกันอยู่
เพราะใช่ครับโดยที่มันทำเส้นทางกันอยู่
กลุ่มนั้นเขาก็ไปร้องเรียนที่บชนเหมือนกันคนละสนกับคุณ
ครับ ครับ
คือเส้นทางนี้เนี่ยสองสน
ครับ
บางชัน
มีนบุรี
กับมีนบุรี
ครับ
คุณเนี่ยร้องบางชัน
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเขาไปร้องมีนบุรีเขารวมตัวกันโดยระบุว่ามีนบุรีเนี่ยไปจับกลุ่มเขา
ผมนิดนึง ครับ
นะ
ครับ
เรียกร้องให้เลิกจับได้แล้ว
ครับ
แล้วยังไงฮะตรงไหนที่เขาบอกจ่ายสองหมื่น
ก็ตรงนี้ฮะเขารับสารภาพมาครับคือวันก่อนนี่เขาไปร้องเรียนที่บชนเขาบอกว่ากลุ่มเขาเนี่ยไปร้องเรียนทางมีนบุรีว่าเขาจ่ายตังค์ให้มีนบุรีสองหมื่นบาท
อ่า อ่า
ถูกไหมครับ
ฮะ
เขาจ่ายสวยเดือนละสองหมื่นบาทไม่พอจะต้องไปเก็บเพิ่มผมเลยสงสัยว่าผมก็ถูกจับเหมือนกันทำไมผมไม่ต้องจ่ายอ่ะ
อ่ะตกลงคุณจ่ายไหม
ผมไม่ต้องจ่ายครับ
มีนบุรี
ไม่ต้องจ่าย
หรือมีนบุรีเลือกจับเฉพาะเขาไม่จับคุณหรือเปล่า
ก็จับผมเหมือนกันครับ
จับทั้งคู่
จับทั้งคู่
เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ติดใจมีนบุรี
ผมไม่ติดใจเรื่องการจับกุมของตำรวจนะครับ
อืม อืม
ผมติดใจเรื่องเดียวการกลั่นแกล้งผม
อืม
ทำไมจับเขาไม่จับผม
อืม
มีนบุรีเนี่ยจับทั้งเขาและจับทั้งผมทั้งผมไง
อืม ฮะ
แค่นั้นเองครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย บทสรุปก็คือคุณกำลังตั้งคำถามกับบางชัน
ครับ
แล้วล่าสุดยังไง
ล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรติดต่อมาก็เงียบแล้วเขาวันนี้คือทั้งวันเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มกันไปเพื่อไปกดดัน
อืม อืม
เพื่อให้เจ้าที่ตรวจการมารับหนังสือบ้างอะไรบ้าง
อืม
ผมก็เลยกำลังมองว่าถ้าณวันนี้มีใครมามีใครมาแบบมามารับลูกเขาหรือมาช่วยเหลือเขาเนี่ย
อืม
ผมกำลังมองในเรื่องประเด็นว่า เงินก้อนนี้มันไปไหน
เงินก้อนไหนฮะ
นะครับเงินเงินในก้อนนอกจาก สองหมื่น บาทที่มีนบุรีแล้วอะไรเนี่ยมันไปไหนเพราะผมกำลังมองว่าทุกวันนี้คุณเก็บค่าวินอยู่วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม ฮะ อ่า
รถห้าสิบคันมันสิบสอง ห้า หกสิบเดือนละ หกพัน บาทวันละ หกพัน บาท
อืม
เดือนนึงก็แสนแปด
ฮะ
แสนแปดในเงินไปไหน
อืม
จุดจอดรถคุณก็ไม่มี
อืม
หัวท้ายคุณไม่มีจุดจอดรถ
อ่า
แล้วตังเนี่ยไปไหน
เพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งได้รับการผ่อนผัน
ครับ
คุณกำลังสงสัยว่า
มีการช่วยเหลือกันหรือเปล่า
อืม
ผมกำลังสงสัยว่าคือมันมันมีผลประโยชน์เรื่องนี้เข้ามาหรือเปล่า
อืม
ถ้าถ้ามีการช่วยเหลือกันเนี่ยครับเพราะตลอดเวลาเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้เขาอ้างไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองชั้นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยผมมันหลายอย่างครับหรือเรื่อง
ฮะ อืม เออ
เจ้าที่จะข่มขู่มันจะมายึดเส้นทางผมบ้างอะไรบ้างมันหลายอย่างครับ
อืมอืมฮะนี่อะไรฮะ
อันนี้คือป้ายวงกลมเป็นข้อหาที่ผมรู้สึกแล้วตลกมากคือว่ารถผมเนี่ย เสียบป้ายวงกลมไว้ปกติแต่ผมเคลือบไว้และเสียบไว้แต่ผมไม่ได้ติดกระจก
ยังไงฮะคุณยืนยันว่าวันที่ถูกจับมันอยู่ไหมล่ะ
มันอยู่ตรงนี้ฮะ
คือเอาไปเคลือบ
เอาไปเคลือบแล้วเสียบไว้เฉย เสียบไว้หน้ารถ
แล้ว
ไม่ได้ติดกระจก
แล้ว
ข้อหาที่ออกมาคือไม่ติดแผ่นป้ายวงกลม
อืม
คำว่าไม่ติดแผ่นป้ายของเขาเนี่ยคือไม่เอาป้ายวงกลมเนี่ยติดกระจกไงฮะ
อืมมีเหรอ
ก็นี่ไงพี่
อ๋ออาจจะตามกฎหมายเคร่งครัด
<laughs> ก็นี่ครับ
คือต้องติดมุมกระจกซ้ายแต่คุณรู้สึกว่าเอ้ยขนาด
ครับ ทำไมไม่ตักเตือนผมอ่ะ ทำไมไม่ตักเตือนผมตักเตือนก็ได้
คุณยืนยันว่ามันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เอามาใส่ทีหลังนะ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
ชัด
ตามมาที่ทนไม่ไหวแล้วคือมีการเป็นเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยก็คือเนี่ยวศูนย์บางชันหก
เออ เออ
บางชันหกนี่คือรหัสเรียกขานของสารวัตรจราจรคนนี้
เออ
ถูกไหมครับ
แล้ว
ก็เนี่ยครับก็จับกลุ่มแล้วก็จับมาตลอดจับมาเป็นปึก
ฮะ
แล้วทุกปึกทุกใบที่จับมาเนี่ยค่าปรับที่เสียก็คือสี่ร้อยเป็นอย่างต่ำที่เหลือก็ห้าร้อย
เออ ฮะ
สี่ร้อยนี่คือกรณีเวลาไปเอาแล้วเขารู้สึกสงสารนะครับ
เออ
คือถ้าถ้าถ้าไม่มีผู้ใหญ่นั่งอยู่ก็เหลือสี่ร้อย
อืม
นะครับแต่ปรับต่ำกว่าสี่ร้อยไม่ได้เพราะเป็นวศูนย์บางชันหก
เออเป็นยังไงฮะผมไม่เข้าใจคือถ้าปรับ
วศูนย์มันเหมือนคำสั่งครับพี่ที่ผมถามเขามานะครับ
เออ
คือเป็นคำสั่งของท่านสารวัตรคนนี้ว่า เต็มอัตราเนี่ยครับห้าร้อยบาท
เออ
ถูกไหมครับเนี่ยครับห้าร้อยบาท
เออไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า
ผมไม่ได้กล่าวหาผมพูดเรื่องจริงครับวันนี้ วันนี้ความจริงมันเป็นอย่างนี้ฮะผมถึงออกมาทวงถามว่าเนี่ยแล้วตลอดเวลามันเป็นถึงเป็นที่มาของหนังสือร้องเรียนฉบับนี้ที่ผมก็ร้องเรียนเขาไงครับ
ที่คุณร้องเรียนบ้าเลือดมากเลยนะเนี่ย
มัน
เต็มไปหมดเลยนะฮะ
มันมันไม่ไหวจริงๆอะพี่
เออ
คือณวันนี้ก็คือถ้าผมมีเส้นมีสายอย่างเขาพูดเนี่ยทำไมผมต้องร้องเรียนบ้าเลือดขนาดนี้ครับ
ฮะ
ถูกไหมครับ
เออ
คือผมมาถูกรังแกถูกกระทำมาตลอดอะ
ฮะ
คือณวันนี้ถ้าผมไม่พูดเนี่ยกลายว่าผมเนี่ยเป็นรถป้ายเหลืองเป็นรังแกรถป้ายดำแต่ไม่ใช่คือเขาใครใครรังแกใครกันแน่พี่
อืม อืม แต่เมื่อวานภาพที่ไปนำเสนอเนี่ยตกลงไม่ทำเกินไปใช่ไหม
คือผมต้องต้องขอโทษด้วยขอโทษคนที่ดูคลิปแล้วก็นายตำรวจทุกคนนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะไปดูหมิ่นตำรวจขนาดนั้น
อืม
แต่ด้วยด้วยอารมณ์ของผมเนี่ยที่ลงไปเพราะผมฝากความหวังไงครับ บริการดุจญาติใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ได้รับก็คือการตบกล้อง
อืม
ซึ่งวันนั้นถ้าไม่ผมถือกล้องอยู่อย่างนี้ถ้าไม่ใช่ถ้าถ้าถ้าผมไม่ใช่กล้องผมก็คงเป็นหน้าผมนะครับ
อืม
ใช่ไหม ครั้งแรกก็แล้วครั้งที่สองก็แล้วมันทนไม่ไหวและสิ่งที่ตามมาคือคุณไม่ได้จับเลยคุณเหมือนเล่นปลาหี่กันอะ
อืม อืม
จนคุณไล่รถเข้าไปหมดแล้วแล้วก็เป็นรถสายอื่นจากไหนไม่รู้ที่ไม่ใช่รถสายเนี้ย
อืม
มาจอดแล้วคุณก็ไปจับเขาอะ
หมายความว่าไงคือตกลงวันนั้นวินคู่กรณีคุณก็ไม่ได้จับเลย
ก็ไม่เห็นจับเลยนี่ครับ
เหมือนกับไปไล่ให้ไป
ครับคือวันนั้นผมไปรอที่โรงพักไม่มีการจับกุมอะไรเลย
อืมแต่ที่มาทำอย่างนี้เนี่ยคุณยังต้องทำมาหากินไหมฮะ
ผมก็ต้องทำมาหากินพี่
แล้วคุณไม่กลัวเหรอฮะ
วันนี้มันไม่มีทางไปแล้วเพราะผมถือว่ารถผมเนี่ยอีกสามรถร่วมผมสามสิบคัน
เออ
กับหกสิบชีวิต
เออ
ที่เขาฝากความหวังไว้กับพวกผมเนี่ย
ฮะ
ถูกไหมครับเราก็ร่วมกันทำหมากินเนี่ยแล้วเขาจะอยู่ไงถ้าผมถ้าวันนี้ผมถูกเขาเราถูกรังแกแล้วเราไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ เออ
มันมันเจ๊งแน่นอนนะครับเพราะรถเขาลงทุนคันละหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เออ
ผ่อนรถเดือนละหมื่นสองอ่ะ
อืม
แถมเจอค่าใบสั่งอีกวันละห้าร้อย
ฮะ
แล้วจะเอาที่ไหนกินนะครับพี่
เออ
ณวันนี้ผมอยากจะบอกรถรถป้ายดำกลุ่มนี้ว่าพี่อย่าไปบอกว่าพี่ไม่ทำมากินไม่ได้พี่เป็นคนจนหรือว่าไม่ได้กำไรไม่ใช่
อืม อืม
เพราะณวันนี้เราวิ่งอยู่เราก็รู้ว่ามันได้เงิน
อืม
ถูกไหมครับ
ฮะ
พี่แค่ ทอนกำไรให้สังคมบ้างให้ผู้โดยสารเนี่ยได้นั่งรถที่ดี
อืม
ตกรถมามีมีตัวตนที่รับรองได้ถูกไหมครับประกันประกันเราเนี่ยสาธารณะประเภทหนึ่งนะครับ
เออ ฮะ
วงเงินสิบล้านนะครับ
ก็หมายถึงมาทำใช้ถูกต้อง
ถูกต้องครับพี่
คุณก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเหมือนแต่ว่าเหมือนคุณตีเมืองขึ้นไหมคุณต้องมาขึ้นกับคุณมาขึ้นกับผมขึ้นกับผม
ไม่ คือณวันนี้ผมถามว่า คือในหลักเกณฑ์เนี่ยผมไม่ได้มาตีมึงขึ้นแต่ถามว่ามารวมกันได้ไหมรวมได้เพราะผมไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไร
อืม อืม ไม่กลัวตำรวจอ่ะ
กลัวครับ ก็วันแรกก็มือไม้สั่นหมดแล้วครับถ่าย
อืมวันนั้นทำไปด้วยความโกรธหรือความแค้น
โกรธครับ
อืม
ผมยินดีผมยอมรับว่าผมโกรธแล้วผมก็ต้องขอโทษผมขอโทษพวกพี่ตำรวจทุกคนที่ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยและทำให้รู้สึกว่าวงการตำรวจเสียหายนะครับก็มีเจตนาที่ทำให้ให้เดือดร้อนขนาดนี้แต่ณวันนั้นที่ผมทำไปเนี่ยเพราะว่าคือพี่ดูดิมันมันเป็นการเลือกปฏิบัติปฏิบัติจริงๆอ่ะ
อืม อ่า อืม
คือพี่ไปขอกุญแจเอาใบขับขี่มาใบขับขี่มาแล้วแล้วไหนอ่ะ
นี่ล่าสุดเคลียร์กันได้ยังเนี่ย
ก็ไม่เคยคุยกันนะครับ
วันนี้เราคุยกันวันพฤหัส
ครับ
นะฮะจะออกอากาศวันต่อไปเนี่ยแต่คุยกันอยู่ตอนดูเนี่ยเคลียร์กันได้ยัง
ครับ ก็ยังมีการคุยกันวันนี้มีโทรศัพท์มากดดันผมทั้งวันเหมือนกันแต่ผมไม่ขอพูดว่าอะไรต่อไปนะพี่
อ่า
ก็คือว่าพอได้แล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็รถพวกนี้ก็พยายามไก่เกลี่ยกันได้ไหมอะไรได้ไหม
อ่า อ่า
ผมบอกไปตลอดว่าผมคุยกับคนรถทุกคนนะครับ แต่ระบบผู้มีอิทธิพลต้องหมดไป
อืม
ผมขอเลยว่าคนรถพวกนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเลิกจ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปให้พวกเขาได้แล้ว
อืม
คุณเอาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเก็บไว้ให้ลูกเมียคุณดีกว่า
อืม
ใช่ไหมครับส่วยเนี่ยหรือผลประโยชน์พวกนี้ไม่ต้องไปจ่ายแล้วพอ
คุณจ่ายไหม
ผมไม่จ่าย
ยืนยัน
ก็ผมไม่จ่ายผมจะเป็นงี้พี่
อ่ะ มีโอกาสคงได้เชิญฝ่ายอื่นๆมานั่งคุยกัน
<laughs> ครับพี่ ครับพี่
อ่า
ยินดีครับก็
นะฮะเชิญนะ
ก็ผมไม่มีอะไรมากนะวันนี้ผมก็บอกเลยว่าผมเปิดกว้างกับทุกคนถ้าจะมาร่วมเรายินดีให้ร่วม
อ่า
แล้วขอโทษทุกคนด้วยครับที่เป็นเรื่องนี้ขอโทษครับ
เอา เอาละฮะและคงได้ติดตามดูกันต่อวันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นครับ
ครับพี่สวัสดีครับ